สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูปูอีกครั้งนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ ให้เด็กๆหยิบหนังสือวิทยาศาสตร์ขึ้นมาได้เลยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปพบกันเลยค่ะ เปิดหนังสือหน้าที่ 15 เรามาดูคำสั่งนะคะ คำสั่งเขาบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และมนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรบ้าง โดยให้เด็กๆวาดภาพต้นไม้และก็ภาพตึก ในส่วนที่มนุษย์สร้างขึ้นก็จะวาดภาพตึก ส่วนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติก็จะวาดต้นไม้นะคะ ธรรมชาติหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยมนุษย์ไม่ได้เป็นคนกระทำ เรามาดูภาพที่1กันนะคะ ภาพที่1คืออุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลย เด็กคิดว่าภาพนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ถ้าเด็กๆได้คำตอบแล้ว เด็กๆก็วาดลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ภาพที่2ก็เหมือนกันนะคะ ภาพที่2ก็คือ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว ตั้งอยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานครของเรานี้เอง เด็กๆคิดว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือว่ามนุษย์สร้างขึ้น เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้ว เด็กๆก็วาดในช่องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ ภาพสุดท้ายนะคะก็คือ ภาพเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี เด็กๆคิดว่าเป็นภาพที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือมนุษย์สร้างขึ้น เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้วเด็กๆก็ทำเหมือนกับข้อ1ข้อ2นะคะ เรามาดูภาพที่2กันนะคะ ในส่วนที่2ให้ตัดภาพสถานที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นจากนิตยสารนะคะ หรือว่าบ้านใครไม่มีนิตยสารก็หนังสือพิมพ์เก่าๆก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีทั้งสองอย่างให้เด็กๆวาดนะคะ ให้เด็กๆวาดรูปลงไป โดยในช่องที่1นะคะ สถานที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เด็กๆก็วาดสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ส่วนช่องที่2สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เด็กๆก็วาดลงไปในช่องนี้นะคะ เมื่อเด็กๆวาดลงไปแล้วนะคะ เด็กๆก็เขียนชื่อ เขียนชั้นของตัวเองให้สวยงามนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ 16 นะคะ ในหน้าที่ 16 เรามาดูกันนะคะคำสั่ง คนไทยดำรงชีวิตอย่างไรบ้าง ให้เด็กๆนะคะลากเส้น หรือว่าโยงภาพให้สัมพันธ์กันนะคะ เรามาดูภาพทั้งหมดกันนะคะ ภาพที่1ก็จะเป็นชาวนากำลังเกี่ยวข้าว ภาพที่2นะคะก็คือคนกำลังเก็บใบชา ภาพที่3นะคะคือคนกำลังเก็บลูกมะพร้าวอยู่นะคะ ส่วนภาพที่4คนกำลังกรีดยาง เมื่อเด็กๆรู้จักภาพแต่ละภาพแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็จับคู่ภาพให้สัมพันธ์กันนะคะ นี่ก็คืออาชีพของคนไทย มีมาจนถึงสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็เขียนชื่อด้านล่างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูปูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ